คุณอยากรู้ไหมว่า เขารีบกลับถ้ำไปทำไม และนี่คือคำตอบ สู่เทรนด์ใหม่ของการดูหนังที่ใครก็สามารถเข้าถึงหนังดีได้ง่ายๆ Hollywood HDTV บริการดูหนังออนไลน์ที่แรกในเอเชีย ที่รวมหนังดีหลายพันเรื่องจาก หก ค่ายหนังฮอลลีวูด
Yield. Nice.
สัมผัสประสบการณ์ดูหนังเทรนด์ใหม่ได้แล้ว เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สมัคร เลือกแพ็กเกจ จ่ายเงินออนไลน์ผ่านบัตรเครดิต หรือซื้อบัตร Movie Pass ได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย แค่นี้ก็ดูได้ทันที ทุกที่ ทุกเวลา ทุกอุปกรณ์ เทรนด์ใหม่ของการดูหนัง คุณพร้อมหรือยัง
Hollywood H D T V, First Class Movies at Your Own Time.